เหนื่อยจังเลย กับ quest นี้ และเนม่ามาแล้วนะครับ ชี้ไปที่รูปตัวเอง2 ล้านนะครับโดยประมาณ ราคา2 ล้านนะครับ เรียกว่า เล่นเอาการเปิด Swap Token 82 83 84 85 ผม บ่อบูดไปเลยนะครับ มาลงตรงนี้ นี่แหละครับเนม่า เอาล่ะครับทุกคนและนี่ครับโปรโมชั่นแจก FIFA 23 ผมหามาให้แล้วนะครับ กับการสั่งซื้อเสื้อยืดเพียงเริ่มต้น 1 ตัว 149 บาท สูงสุดก็แล้วแต่ทุกคนจะซื้อเลยนะครับ 1 ตัวได้ 1 สิทธิ์รางวัล ผมจะเป็นคนจับเองเริ่มวันศุกร์ที่ 29 นี้นะครับ ก็ ใครที่ขาดเสื้อยืดอยู่แล้วก็ลองติดต่อทางแบรนด์ดูมีลิงก์ใต้คลิปไลฟ์นี้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทางแบรนด์อินด้วยนะ ใครที่สนใจอยากลุ้น FIFA 23 ใน PlayStation นะครับ PlayStation 4 PlayStation 5 ตัวแพงนะครับ ติดต่อไปได้เลยทางแอดมินนะครับ จัดไป
ฟีฟ่าคอยให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line @richboy นะครับบนหน้าจอเลยครับ มี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
มีคนดูจาก YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้เพราะว่าผมซีลอตและ FIFA 22 วันนี้วันที่ 14 หรือวันที่ 13 เวลาเที่ยงคืนนะครับ เนม่ามาตามนัดแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ยังไม่ได้กดเข้าไปดูนะ วันนี้พอดีแมนยูเตะอยู่เหมือนกัน ก็เลยคนดูก็ไปดูบอลกันด้วย แต่ว่า เดี๋ยวอัดเป็นคลิปไว้ให้ใน YouTube แล้วกันนะครับ มาดูกันว่าเนม่าตัวนี้ต่างกันยังไง วันนี้ก็อย่างเหมือนเดิมนะครับ มีเนม่ามามี 85 คูณ 10 มามีโทเค็นมาด้วยเป็น headliner ตัวนี้นะครับก็โทเค็นต้องทำอยู่แล้วนะครับ ต้องทำอยู่แล้ว อย่าลืมทำนะ มีเวลาทำอันละ 2 วันนะ แล้วก็มี 86 บวกมาเหมือนเดิม 85 คูณ 5 มาทุกวันเหมือนเดิม ถามว่าล่าอะไร ก็ล่าพวก จีโนล่า เมสซี่ โด 99 อะไรอย่างงี้ ถ้าอยากจะลุ้นนะครับ 86 บวกก็เหมือนกัน 85 คูณ 10 ก็เหมือนกัน เพราะว่าถ้าทำเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเปิดได้คุ้มกว่านะครับ ผมมีเทคนิคเพิ่มด้วยก็คือ ย่อยตัว rate ต่ำๆมากๆแบบต่ำกว่า 80 ไปเลย แล้วก็ใส่ rate สูงตบโปะเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ อาจจะเป็นแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะ แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆ จะเสีย rate ต่ำน้อย หมายถึง rate กลางๆอ่ะน้อย แล้วก็เสีย rate สูงไปเลย ซึ่ง rate สูงเรามีสิทธิ์เปิดได้คุ้มจากซองนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ค่อยๆฝึกเทคนิคของตัวเองไปว่าชอบแบบไหน ผมหยอดวารานไป quest หนึ่งนะ quest 91 แต่ว่ายังเหลืออีกบานเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนม่ามาแล้วเราไปดูนะครับว่าเนม่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราดู status ใน FUTBIN ด้วยนะครับ เนม่านี่ เท้า 5 skill 5 อยู่แล้ว work rate เป็น high low จาก high mid นะครับ เรียกว่าปรับ work rate ให้โหดสุดทางไป และเพิ่ม trait finesse shot ปกติเนย์ม่าตัวจริงเนี่ยเขาก็ชอบปั่นนะ แต่เนย์ม่าในเกมเนี่ยมันไม่มี skill ปั่นครับ และนี่ครับ EA บอกว่า Special SBC Premium Futties เนย์ม่าเปลี่ยนตำแหน่งและเท้าและเพิ่ม skill ปั่นเข้ามา เนย์ม่าที่มีมงกุฎลิงก์กับใครก็ได้ในลีก เป็นลิงก์กับบราซิลก็ได้ ลิงก์กับการ์ด Futties ด้วยกันก็ได้ ที่สำคัญคือ Perfect Link กับมาควินยอสนะครับ และมี skill ยิงครบแล้วนะครับ status ก็ไม่ต้องห่วง วิ่งเต็ม 99 สักทีไม่ต้องใส่วิ่งต่อไป จบสกอร์ก็โหดนะครับ จัดจุดโทษ 99 จ่ายบอลก็โหด compose ก็เต็ม strength น้อยเหมือนเดิม แต่ความอึดพุ่งเป็น 94 มง ปั่นมีหมด เดี๋ยวไปดูว่ายังไง ค่าทำเท่าไหร่ยังตอบไม่ได้ แต่ ก็ไม่ใช่ถูก แต่ก็ไม่น่าจะ เวอร์สำหรับเนย์ม่ามาก ใช้ FUT Birthday 2 ใช้ FUT Fantasy 3 ใช้ Team of the Season 6 ใช้ FUT Captain 3 ใช้ Shapeshifter 5 ใช้ปารีสแซงต์แชร์แมง rate 88 89 88 ลีกเอิง 89 89 89 แล้วก็ 90 90 90 แล้วก็ 91 91 92 มี 92 ด้วยนะครับทุกคน ซองที่ให้ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ไม่ได้คุ้มกับค่าทำแต่ว่า นี่แหละครับ มันคือเนย์ม่าเราไปดู status ของเนย์ม่าก่อนดีกว่า เนย์ม่าในแบบฉบับที่ลิงก์ง่ายแล้วมันไม่ใช่ตำแหน่งปีกแล้วเนี่ย ราคาเท่าไหร่เป็นยังไงใน FUTBIN ไม่รู้มาหรือยังนะครับ ไม่รู้มาหรือยัง เราก็จะเริ่มมาดูกันในส่วนของ การ์ด New Player นะครับ จะเห็นว่าเนย์ม่ามาแล้วนะครับ เนย์ม่ามาแล้ว เนย์ม่าตัวนี้เทียบกับตัวเก่า ผมจะเทียบกับตัวท็อปที่สุดก็แล้วกัน ตัวท็อปที่สุดเนี่ย work rate เป็น high mid นะครับ แม้ว่าเนย์ม่าตัวนี้วิ่งลึก แนวรุกมากกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ trait การยิงเนี่ยมันก็เพิ่มปั่นเข้ามา อันนี้คือเรื่องแรกงั้นเราปิดอันนี้ไป เรามาดูต่อนะครับ อันนี้คือเรื่องแรก อันนี้คือเรื่องแรก เมื่อเราเทียบ status กันชัดๆเนี่ยจะเห็นว่าความอึดเพิ่ม 5 แล้วก็ balance เพิ่มอีก 3 ความวิ่งเนี่ยก็คือเพิ่มวิ่งให้เต็มจะได้ไม่ต้องไปใส่เคมีวิ่งแล้ว พวกอะไรไม่ต้องสนใจแล้ว แล้วก็เพิ่มยิงแรงที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนหน่อยๆของเนย์ม่าเนี่ย7หน่วยทำให้ ดียิ่งขึ้นไปอีก และค่า curve เพิ่ม ค่าพลังจ่ายเพิ่ม เนย์ม่าเป็นตัวสร้างสรรค์เกมอยู่แล้ว ที่สำคัญคือเขาเปลี่ยนตำแหน่ง ถ้าไปเทียบกับตัวเปลี่ยนตำแหน่งเดิม มันต่างกันเยอะมากนะครับ มันต่างกันเยอะมาก ยิงแรงต่างกัน 11 เลย เพราะฉะนั้นเนย์ม่าตัวนี้ก็ ถามว่าจะคุ้มไหม 1 work rate 2 skill ปั่น และเท้า 5 ปั่นได้ 2 เท้า เนม่ามันโกงอยู่แล้ว ผมว่า ถ้าสาวกก็ไม่น่าพลาด แล้วมันลิงก์ง่าย เรื่องสำคัญคือมันลิงก์ง่ายด้วย แบบนี้ใส่เคมีอะไรดีนะครับ จะเห็นว่าฟุตบินเนี่ยเลือกเคมีกันมั่วซั่วไปหมด ไม่ว่าจะเป็น Marksman Hawk Finisher Maestro Dead Eye ผมว่า Dead Eye ไม่ต้องแล้วนะครับ Marksman อาจจะใส่เอา strength ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่ายิงคมแล้ว ถ้าหากว่าเทียบกับตัวนะ มัน 91 ใช่ไหม เวลาใส่ Hawk มันจะเป็นยิง 96 ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องใส่ยิงแล้วก็ยังได้นะครับ เราห่วง strength เนี่ย เราสามารถใส่ Architect เห็นไหม Architect strength เนม่าได้ทะลุเป็นหลอดสีเขียวสักทีจากที่สีเหลืองสีส้มมานาน Architect จะทำให้เนม่า strength บวก 15 นะครับ แล้วฟรีคิกเต็มจ่ายบอลเต็มนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกเคมีที่ดีนะครับ หรือจะใส่ finisher ให้ยิงแรงยิงคมเต็มกับ balance เต็มก็ได้ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ปะทะอยู่แล้ว หรือจะใส่ marksman ให้ strength เยอะส่วนหนึ่งและยิงแรงเต็มอะไรเต็มให้แบบว่าปั่นไกลได้แม่นอะไรแม่นก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ใส่ basic ได้ไหม ก็ได้ strength แล้วก็ได้จ่ายแล้วก็ได้ยิงแรงเต็มเหมือนกัน ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยมันไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกนะครับ ต่างกันนิดเดียวอยากจะใส่อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่เลยผมไม่รู้จะแนะนำอะไร เพราะว่าถ้า Dead Eye มันก็บวกจ่ายนิดหน่อย ยิงถ้าจะใส่ Dead Eye ผมว่าไปเอาจ่ายนิดหน่อยไปใส่อยากได้ยิงอยากได้ Dead Eye ไปใส่ Finisher หรือ Marksman ดีกว่านะครับ Marksman strength ก็เป็น 71 แล้วนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า strength น้อยจังมันอ่อนนี่พี่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จะบอกแบบนี้ แต่ถ้าใครเคยเล่นเนม่าจะรู้ว่าเนม่ามัน มีพลังอะไรบางอย่างที่คนไม่รู้นะครับ ที่คนผู้เล่นแบบดูแต่status ไม่รู้ เพราะมันปั๊มบอลดี แล้วมันก็ body type มันเป็น body type เนม่า บางคนจะติด body type lean body type average body type stocky หนาปกติบาง ไม่ใช่ครับ อันนี้เรียกว่า body type เนม่าครับ body type สแกนเฉพาะ พวกซาร่าเนม่าเมสซี่อย่างเงี้ย body type เฉพาะครับ มัน AI มันต่างจากตัวอื่นออกไปทำให้ราคามันสูง แล้วมันก็เป็นตัวที่มี AI เฉพาะ นั่นแหละนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ แต่ว่า ถ้าผมได้มาผมน่าจะใส่ในส่วนของ Marksman นะ Marksman เอา strength นิดหน่อย เอายิงนิดหน่อย นะครับ ผมชอบแบบ ภาคใหม่กำลังจะมาก็กดฝึกยิง low shot บ้างอะไรบ้าง อาจถึงต้องยิงเบาแล้วให้ลูกมันไหลเร็วอะไรเงี้ย ก็อาจจะลองเล่น Marksman ดู แต่ถ้ารู้สึกว่ามันคมมากอาจจะเป็นเลือกไปทางฝั่งของ Architect Architect ดูจะสวยดีนะ แต่ strength ต่างกันแค่ 5 ก็อาจจะไม่เอายิงนะ นี่แหละเนม่าโอ้โห ค่าทำเนี่ยยังไม่ขึ้นนะครับ ค่าทำยังไม่ขึ้น ก็ ผมทำเลยนะผมทำเลย ตัวโปรดนะทำเลยแล้วก็เดี๋ยวเดมเบเล่กำลังจะมาเนี่ยถ้าหากว่าทุกคน เห็นบนหน้าจอเนี่ยเดมเบเล่ชนะการโหวตอีกเท้า5 skill 5ผมว่าไม่รอดเดมเบเล่เพิ่ม skill ยิงแน่ๆเนม่าเพิ่มแม็กซิแมงเพิ่ม ทุกคนที่เป็นตัวรุกส่วนใหญ่เพิ่ม skill ยิงวารานเพิ่ม trait power header เรียบร้อยผมว่า ยังไงซะ สบายแน่นอนนะครับสบายแน่นอนตัวพวกนี้ น่าเล่นสุดๆนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาทำแพ็คเปิดให้ดูด้วยนะทุกๆครั้งที่ทุกคนดูคลิปผมเนี่ยก็จะมีแพ็คเปิดให้ดูอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีแพ็ค85x20 จะเปิดให้ดูนะครับก่อนจะไปเปิดแพ็คเล่นกับคนดูในไลฟ์นะแล้วก็มานั่งหยอดเนม่า ซึ่งผมจะมีตัวซ้ำอยู่เป็น Birthday กับตัวกัปตันกอลาเลล่ากับโอเดกะนะผมเก็บเอาไว้ผมตั้งใจไม่ย่อยเพราะผมรู้ว่าผมคุยกับคนดูในไลฟ์ไว้ตลอดว่าเนม่าเนี่ยมันต้องใช้เพราะว่าตัวที่มันมาเป็น Ultimate หรือพรีเมียมอย่าง แม็กซิแมงอย่างเนม่าเนี่ยมันต้องใช้การ์ดสีๆนะครับซึ่งมันจะหายากเห็นไหมใช้ Birthday 2ใบอ่ะผมก็ มีโอเดกาซ้ำอยู่ผมคิดเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องใช้และเดมเบเล่ไม่รู้ใช้อีกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า การ์ดพวกนี้ มันควรจะเก็บเอาไว้การ์ดที่ทุกคนไม่ควรย่อยเลยก็คือ Birthday แล้วก็ มีอารันอีกตัวหนึ่ง Birthday แล้วก็การ์ดกัปตันแล้วก็การ์ด Shapeshifter อะไรเงี้ยเก็บไว้ได้ก็เก็บนะครับเนี่ยย่อยไป ย่อยง่ายๆนะครับผมก็พยายามจะเอาใบซ้ำเอาไว้นะ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งก็คือการ์ด เดี๋ยวให้ดูครับตอนนี้ตัวมันซ้ำอยู่ ผมก็ ต้องย่อยต้องเคลียร์ตัวซ้ำก่อนถึงจะเปิดแพ็คให้ดูได้นะครับ มีกัปตันมี Shapeshifter มี Fantasy FUT นะแฟนตาซีคืออะไรคือการ์ดเดมเบเล่คือการ์ด การ์ดเนี่ยครับการ์ดสีแบบเนี้ย ซึ่งกัปตันแฟนตาซีแล้วก็ Birthday เนาะแล้วก็การ์ดเขียวจริงๆก็ไม่ต้องเก็บหรอกบางคนตัวเยอะแล้วไม่ต้องสนใจครับแต่กัปตันกับไอเนี่ยมันมีน้อย กัปตันกับตัว Birthday เนี่ยก็อาจจะเก็บเอาไว้บ้างบางส่วนนะถ้าย่อยก็เลือกย่อยเป็นท้ายๆก็แล้วกันนะครับ ผมจะเลือกย่อยกัปตันต่อผมก็จะมีมิงนะครับผมจะมีโกเก้แล้วก็จะมีกัวดาเลล่าที่เมื่อกี้มันซ้ำนะครับก็จะย่อยไปก่อนก็จะย่อยไปก่อน ปึ๊บโอเค ย่อยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดแพ็คให้ดูนะครับตัวซ้ำผมก็จะมาหยอดเนม่าต่อนะผมตั้งใจรอเนม่ามากๆนะผมยอมไม่ทำวารานกับแม็กซิแมงที่แบบคนดูแบบ เชียร์ให้ทำไม่ทำนะแต่ว่าผมรอเนม่าเพราะผมรู้ว่าถ้าเนม่ามาจริงๆพลังมันดูต่างกับตัว96ไม่ได้เยอะนะครับแต่มันมี skill ปั่นมันฟินเวลาปั่นมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยน work rate เป็นแบบเดียวกับคริสเตียโน่เป็นแบบเดียวกับบัปเป้ แล้วก็ความอึดกดวิ่งค้างได้มากขึ้นแบบไม่เขินอะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นแฟนคลับเนม่าก็ มันฟินอยู่แล้วนะครับฟินอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่วิ่งแล้วไปเพิ่ม strength 10ได้ปกติใส่ Hog บางคนอาจจะเทียบ status ไม่เยอะแต่ว่าถ้าเวลาเราเปลี่ยนเคมีเนี่ยใส่ Hog มันบวกแค่5ใช่ไหมอันนี้ strength บวกมาแต่ผมเปลี่ยนเคมีเป็น marksman หรือ architect strength บวก10เลยอย่างเงี้ยต่างกับตัวเก่าเยอะนะครับ ต่างจากตัวเก่าเยอะเดี๋ยวผมเปิดแพ็คโทเค็น5โทเค็นให้ดูก็แล้วกันนะครับเป็น85คูณ20ก็ได้อะไรไม่รู้นะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ Team of the Season นะครับเป็นบราซิลเหรอดีไม่ให้เนม่ามานะครับเป็นอลิซองเบเกอร์นะ ก็ไปดูข้างในกัน ข้างในก็ไม่มีอะไรนะทุกคนเป็นการ์ดแบบเรือเกลือทั้งหลายนะครับ ก็เก็บเอาไว้ย่อยนะตัวซ้ำ7ตัวเนี่ยการ์ดทองมีนิดหน่อยมีกัปตันมาด้วยนะครับ2ใบเผื่อย่อยต่อแล้วก็ด้านหลังซ้ำบานเลยมีกวาลาเรล่าซ้ำมาอีกแล้วโกเก้ที่ย่อยไปก็กลับมาอีกแล้วการ์ด birthday ไม่มาเห็นไหมการ์ด birthday มันหายากนะครับ เรียกว่า85คูณ20ผมก็ค่อนข้างกากนะแต่เดี๋ยวตัวพวกนี้มีประโยชน์แหละผมก็ต้องไปย่อยต่อนะยังไงซะ Shapeshifter ต้องใช้นะครับต้องใช้ก็เดี๋ยวย่อยเลย นะชลาวี อะไรเอ่ยเนี่ยย่อยให้หมดเลยนะครับย่อยให้หมดเลยพวกนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ผมไปเปิดแพ็คเล่นเดี๋ยวคนดูทำเนม่าคุยเล่นเรื่องบอลเรื่องอะไรกันก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายชึบ